บรรลุเป้าหมายแล้วครับ ยังไง โนนสมบูรณ์โอ้โห ยังไงครับลูกนี้ เสิร์ฟยอดมาหน่อยไกลสดโอ้โห ลูกนี้ครับ ลูก หน่อยไกลสดยังไงครับตั้งไกลไปนิดนึงแต่ก็ยังเทคตัวม้วนลงไปได้ครับโอ้ หน่อยไก่สดฟาดมายังอยู่ครับโนนสมบูรณ์ฟาดกลับโอ้โห ดีฟาดดียังไงหน่อยไก่สดลูกนี้ฟาดโอ้ไงหน่อยไก่สดโอ้โห เปลี่ยนเป็น ยังไงหน่อยไก่สด ยังไงครับลูกนี้ ยังไงครับหน่อยไก่สดสั่งโนนสมบูรณ์เตะมาโอ้โหลูกนี้ยังไงครับหน่อยไก่สดก็ม้วนคืนครับโอ้โหทันทีควันวันครับดอกต่อดอกครับต่างคนลูก หน่อยไก่สดยังไงครับตั้งไกลไปนิดนึงแต่ก็ยังเทคตัวม้วนลงไปได้ครับโอ้เจ็ดต่อห้า ยังไงครับหน่อยไก่สดฟาดโอ้โหไปติด น่องครับไปติดน่องน่องกัน อย่างที่แปดต่อห้า ยังไงครับแก้ไขมาโนนสมบูรณ์ โอกาสทองโอ้โห ลูกนี้ต่อห้า โนนสมบูรณ์ส่งลูกหน่อยไก่สด เอ้ย ตีติดบล็อกออกครับแต้ม ยังไงโอ้โห ลูกนี้ ขึ้นเร็วครับครับเช็คสกอร์ให้แฟนกีฬาฟุตบอลนิดนึงครับ โอ้โหแตะหยอดเบาๆหลังจากฟาดหนักๆมาหลายลูกนาทีที่แปดสิบกว่าแล้ว ยังไงโอ้โห ลูกนี้ ไงผม ยังไงครับลูกนี้ เสิร์ฟหยอดมาหน่อยไกลสดโอ้โห ลูกนี้ครับ ยังไงดอกสองยังอยู่ครับหน่อยไกลสด
ลูกดี หน่อยไก่สดได้แต้ม
สามต่อสิบ หน่อยไกลสดยังไงลูกนี้ช่วงก้ำกึ่งโอ้โห แอนไปที่สิบเอ็ดสิบสาม โนนสมบูรณ์โอ้โห ชื่อนี้ก็ สิบสี่สิบเจ็ดครับโนนสมบูรณ์ส่งโลกหน่อยไก่สด ม้วนสามร้อยหกสิบโอ้โห ไก่สดส่งลูก เออปั่นปั่นมาครับยังไงโนนสมบูรณ์อืม ลูก ยิงไปข้างหลัง โนนสมบูรณ์แตะยอดยังไงครับ
ออกหน่อยได้แต้ม
กลับมาครับ ยังไงลูกนี้อืมแตะยอดยังอยู่ครับหน่อยไกลสุดเก็บได้โดนใครจะได้ครับแผลนี้ โอ้โห ลูกนี้ แจ็คพอตเป็นลงที่โนนสม ยังไงลูกนี้ ยังอยู่ครับโอ้โหนี่นะครับ ตะกร้อมัน หน่อยไกลสุด ลง ตัวฟาดฟาดโอ้โหว่า
บล็อกดี โนนสมบูรณ์ได้แต้ม
ต่อครับ หน่อยไก่สด โอ้ฟาด บล็อก โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟพิงเงตสวยครับแต่โนนสมบูรณ์ยังแกะได้ครับ เปิดดีชงดีฟาดดีก็เป็นแต้มครับ ยังไงครับจะเก็บ เซตนี้ได้ไหมโอ้โห ปังครับ ยังไงแต้มนี้สำคัญมากครับ แต้มนี้สำคัญมากครับสำหรับโนนสมบูรณ์โอ้โห
นักกีฬาเส้นหลักครับไม่ต้องเสี่ยงทายนะครับ